แล้วสำหรับเราเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเดินทางมาไกลมากเลย
ค่ะ นานมากสำหรับหนูคือสิบปีมันผ่านไปไวมากเลยค่ะแล้วก็เป็นสิบปีที่เรียกได้ว่าแบบเราเริ่มจากศูนย์เพราะพี่ๆในค่ายเลยแล้วก็วันนี้เราแบบว่าเติบโตขึ้นทุกปีแล้วก็แฟนๆเราก็เติบโตขึ้นไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามีความทรงจำร่วมกันก้อนใหญ่มากๆค่ะแบบดีใจมากที่ได้เป็น INK WARUNTORN มาสิบปีแล้วค่ะ
เออฮะมันไม่ใช่เราแค่เติบโตมาคือแฟนๆเติบโตมากับเราด้วย มันยิ่งรู้สึกยังไงกับเราไหมคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันก็ยังอยู่กับเรา
ค่ะคือหนูจะเจอเยอะมากว่าแบบแฟนๆที่มาตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนจนกระทั่งมหาลัยจนกระทั่งเรียนจบแล้วแล้วก็แบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะมาแบบพี่อวยพรหนูหน่อยหนูกำลังจะสอบเข้าหรือแบบหนูแบบกำลังจะทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบว่าเราได้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออไม่ใช่แค่เราอะให้เขาแบบทำเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอะให้เรามากๆกำลังใจทุกๆอย่างที่เราเหมือนทำได้มาถึงสิบปีมันเป็นเพราะว่าทุกๆคนเหมือนเขา support เราจริงๆอะค่ะ
ครับอ่ะกับกับ
คอนเสิร์ตนี้เดินทางสิบปีก็มา
คอนเสิร์ตนี้ครับโลกสิบปี
ใช่
ลงคอนเสิร์ตนี้
ว่าไม่เท่าตาเอง
ไม่เท่าตาเห็น <laughs> สิบปีว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะก็
เออ
เออ
เป็นคอนเสิร์ตที่อิงว่าตามตามชื่อเลยก็คือแบบว่าบางทีแล้วอะทุกคนตั้งแต่อิงมาเป็นศิลปินแล้วอะทุกคนจะชอบบอกว่าเดี๋ยวปีนี้เนี่ยมันจะเจอแบบนี้ปีนี้จะเจอแบบนี้ปีนี้จะเจอแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นสิบปีเนี่ยหลายๆคนก็จะชอบบอกว่าเดี๋ยวเราก็จะผ่านจุดท้อนะจุดนู่นจุดนี้อะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูผ่านมาได้หมดแล้วแล้ววันพอมันมาถึงสิบปีอะมันทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละแบบสิบปีว่าที่เขาบอกมันไม่เท่าตาเห็นเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแฟนๆด้วยที่ฟังเพลงเรามาเป็นสิบปีแล้วแต่ยังไม่เคยมาเจอเรายังไม่เคยดูคอนเสิร์ตใหญ่เลยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นโอกาสดีค่ะที่เราจะได้มาเจอกันเพราะว่าการฟังเพลงอยู่บ้านกับการมาดูคอนเสิร์ตแล้วก็มาเจอกันแบบเพราะเรารู้จักกันมานานเนาะก็น่าจะเป็นความทรงจำที่ดีร่วมกันค่ะไม่เท่าตาเห็นหรอกอะไรเงี้ย
เออ อ่า อ่าไม่เท่าตาเห็นแสดงว่าต้องมีอะไรที่แฟนๆก็ต้องเซอร์ไพรส์เหมือนกันเตรียมไว้เยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะเยอะมากคือจริงๆอิงอ่ะช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่อิงทำคอนเสิร์ตที่
อ่า
Impact อ่ะอิงก็ยังทำคอนเสิร์ตต่อต่อไปใช่ไหมคะอย่าง Close Up ปีที่แล้วแล้วก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตเพื่อนๆได้ไปดูอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วมันแบบเวลาดูทุกครั้งเราจะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยดีอ่ะแบบแล้วมันก็มีแรงบันดาลใจว่าแบบเราอยากทำให้ดีบ้างเราอยากจะทำให้ทุกคนแบบภูมิใจไปกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามันพอจะแง้มแง้มสักนิดแบบได้ไหม
spoil สักนิด
นิดนึงแบบว่า
เห็นบอกว่า
อ่าอ่าสมมุติว่าแบบอะ guest อย่างเงี้ย guest ก็คืออย่างคราวที่แล้วก็จัดเต็มแล้วใช่ไหมคะครั้งนี้อ่ะจัดเต็มกว่าเออ
อ่า
เออ
จัดเต็มกว่าแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์กว่าแล้วก็สายร้องสายอะไรก็คือสุดกว่ามากอะไรเงี้ยค่ะ
ร้อยชีวิต
ร้อยชีวิต
เออ
หมายถึงคนดู
ไม่ใช่
ศิลปิน
เออ
อ่าเป็นไปได้อ่าโอเคค่ะ
เออ
ในเรื่องของพิเศษคืออาจจะเพิ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้น แล้วก็ความสามารถแล้วก็ความแปลกใหม่เพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะพี่
ใช่แล้วก็เรื่องแบบว่าการโชว์ของตัวเองด้วยเรารู้สึกเหมือนแบบมันก็มีอะไรที่เราเหมือนไม่เคยกล้าทำอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะแบบเป็นครั้งแรกที่เราได้กล้าทำอะไรอย่างงี้
เออ เออ เออ
อย่างเช่นการเต้นหรือเปล่า
สลิงไปแล้วมีอะไรมากกว่าสลิงไหม
สลิงไปแล้วแต่สลิงคราวที่แล้วเป็นสลิงแบบเป็นกระเช้าอ่า
เออคราวนี้อาจจะห้อยโหนเองป่ะ
เห็นพี่ๆเขาแบบตีลังกาสิบตลบอะไรอย่างงี้เออเห็นแล้วก็แบบทำไม่ได้หรอก
อ่า
พีพีพี่ว่าพี่พี่ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ารู้สึกว่าพอเห็นหลาย
เออ
ๆ ครั้งเรารู้สึกว่าเออมันมันมันก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเนี่ยค่ะ ก็เชื่อว่าครั้งนี้มันจะสุดกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
เออ
อย่างแรงบันดาลใจของพีพีทำให้เราต้องคิดหนักไปกว่าเดิมไหมคะเรื่องของความพิเศษในโชว์เรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆ
คือพีพีเนี่ยเขาไปสุดทุกทางเลยหมายถึงว่าเต้นเขาก็สุดแบบสลิงสเลิงแบบการแบบอะไรของเขาสุดหมดทุกอย่าง
เออ
เราก็รู้สึกเหมือนแบบว่าจริงๆอ่ะหนูอ่ะเป็นคนที่อ่ะอาจจะคือพีพีเก่งมากยอมรับเลย เพราะว่าตอนที่ดูพีพีแบบตีลังกาหนูแบบอ้าปากค้างเยอะแบบ
เออ
เฮ้ยคือคือเราก็อาจจะแบบอยากทำแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนอ่ะเขาอาจจะมีให้ซ้อมหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเกิดเราได้อาจจะได้อะไรเงี้ยแบบว่า คืออาจจะมีอะไรที่มันพิเศษจริงๆอะค่ะเพราะว่าอิงเองก็ตั้งใจทำมากในครั้งนี้
เออ
มีมีแอบกดดันไหมครับเพราะว่าคนก็คาดหวังแล้วสิบปี
กดดันนะก็พูดตรงๆเลยว่าจริงๆตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่า เออมันมันเหมือนกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราคิดมาตลอดแบบหลาย ๆ เดือน มันกำลังจะเริ่มออกไปสู่แบบอ่ะเป็นโปสเตอร์เป็นเอ่อ teaser เป็นอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้เห็นแล้วเงี้ยค่ะมันก็มันก็มาพร้อมความกดดันแหละเพราะว่าเราก็อยากทำให้ทุกคน happy ที่สุดอะค่ะ
เออ
แต่แต่คนก็กลัวว่ากดบัตรไม่ทันไง
เออ
อ่าใช่ใช่
มีกี่รอบอะไรยังไง
หนูอยากขอร้องกดให้กดเถอะค่ะหนูแบบหนูไม่ได้กลัวไม่ทันกูก็ไม่หมด
มีโอกาสจะเพิ่มไหมถ้า สิบสิบ
ไม่เพราะบางคนบอกว่าถ้าเกิดสองรอบไม่พอ
เพิ่มรอบเลยเหรอคะ
ถ้าสองรอบไม่พอเนี้ยสามได้ไหมหนึ่ง
สามรอบ ถ้าทุกคนกล้ากดหนูก็เอาไม่แน่เอ
เออ
เออเอาสิบปีไม่ใช่สิบรอบเหรอลูก
อ ห้าสิบปีสิบรอบ โอ้โห เดี๋ยวหนูโทรหาค่ายก่อนนะคะ ค่ะ
เขากดอยู่แล้วกดอยู่แล้วกดอยู่แล้วภายในห้านาทีอยู่
เออ
ขอบคุณค่ะ กดบัตรกันด้วยนะคะ
ความพร้อมของเราปีนี้เป็นไงบ้างเห็นว่าต้องฟิตด้วยเหมือนกันเพราะเวทีก็อย่างที่บอกว่าน่าจะเดินเยอะ
ใช่ค่ะ เวทีนี่แบบผังออกมานี่ทุกคนแบบ ทุกคนน่าจะชอบนะ คืออิงชอบมาก แล้วก็เป็นผังที่อิงว่าทั่วถึงมาก แล้วก็ คิดว่ามันต้องมาพร้อมกับความฟิตร่างกายด้วยค่ะจริงๆ
เออ
หนูก็ออกกำลังกายมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าครั้งนี้มันต้องออกให้มัน ให้มันเอาคอนเสิร์ตสามชั่วโมงใน Impact อยู่มากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง
เออ
ส่วนในการออกกำลังกายค่ะโฟกัสจุดไหนยังไงบ้าง
จุดไหนหรอ
อืม
หนูก็จะเล่นเป็นแบบ
น้อง
body weight cardio ด้วยควบคู่กันไปค่ะ
อ่า
ก็เออรู้สึกว่าเหมือนพอเราออกกำลังกายแล้วเรามีแรงร้องเพลงมากขึ้นก็เลยก็เลยแบบว่าออกบ้าง
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีแบบอ่ะไปพิลาทิสบ้าง เพราะว่าจริงๆอ่ะจะบอกว่าหลายๆคนถ้ารู้จักกันก็รู้สึกว่าจะรู้ว่าเราเป็นศิลปินตัวตึง
เออ เออ
อ่าเพราะว่าตึง
อ๋อตึงหมายความว่า
ตัวตึงในที่นี้หมายถึงว่าตัวตึงแต่ว่าตัวมันตึงจริง
ต้องนวด
ๆ คือแบบว่า รู้สึกว่าแบบเออแบบเริ่มอายุอ่ะสามเอ็ดแล้วก็ต้องแบบว่าออกกำลังกายที่แบบว่ายืดกล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้บ้าง ไปพิลาทิสมาค่ะล่าสุดเลยเออ
เออ ช่วยได้แน่นอน
เอออ่ะ อ่ะฝากคอนเสิร์ตหน่อยยังไงวันไหน
ได้ค่ะ คอนเสิร์ตชื่อว่า สิบ ปีว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ มาม่า presents INK WARUNTORN สิบ ปีว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครบรอบ สิบ ปีของอิงนะคะ ซึ่งอิงเชื่อว่าทุกคนรู้จักชื่ออิงมา ก็ครบ สิบ ปีแล้วนะคะ ใครที่เคยฟังเพลงอิง แล้วก็ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยนะคะ อยากให้มาเจอกันเยอะๆที่คอนเสิร์ตนี้นะคะ จะตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ใจทุกคนไม่ผิดหวังเลยที่เคยฟังเพลงของ INK WARUNTORN มาครบ สิบ ปีค่ะ ขอบคุณค่ะกดบัตรวันที่
เอออ่ะ
หก เดือนหก
อืม
ที่ The Concert Application ค่ะ สิบโมงตรงค่ะ
อ่ะถามถึง
เออ
เอ็ม วี เพลงล่าสุดของเราสักใจ
ได้ค่ะ
อ่ะ คนโฟกัสเพลงก็ส่วนหนึ่งอะแต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่มาทวงคืน
เอ็มวี
อิงคนเดิมกลับมาอย่างนี้
หนูช็อกมาก
เออ
ทุกคนบอกว่าคุณอิงเลิกทำเพลงอกเอ้ยเลิกทำเพลงรักเถอะกลับไปทำเพลงอกหักได้แล้ว เพราะว่า
เออ
เขารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกแบบเราขำๆเพราะว่าจริงๆแล้วตอนหนูทำแบบพวกคือเป็นคนทำเพลงเสร็จปุ๊บทำ เอ็ม วี เสร็จปุ๊บก็จะทำคลิปโปรโมทอ่าเป็นแบบเป็น short เป็นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วอันนั้นน่ะมันเหมือนแบบคนแชร์ประมาณหมื่นสามป่ะตอนเนี้ยแล้วหนูแบบหนูงงมากว่าแบบเอ้ยคือเราไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสขนาดนี้ใช่ค่ะ
ไวรัลกันเออ
ก็จริงๆต้องชมน้องริวด้วยเพราะเขาแบบเล่นแบบเป็นธรรมชาติมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเราเพิ่งเคยเคยเจอกันครั้งแรกแล้วก็พอเล่นด้วยกันอ่ะน้องเหมือนแบบส่งแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หลายคนถามว่ามันต้องหวานขนาดนั้นมันอัดอั้นมาจากไหนหรออะไรอย่างเงี้ย
เอาก็มันเป็นเพลงรักนะ
เออ
ไม่ทำมานานแล้วเนาะ
อ่าตอนตอนดูเองรู้สึกไหมว่าเฮ้ยเราก็มันหวานขนาดนี้ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็เขินตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วนะคือมันแบบแต่ละช็อตแต่อะไรคือ
เออ เออ
เหมือนเราไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วเหมือนแบบว่าต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากแล้วมันก็แบบว่าสบายใจมากค่ะเพราะทุกคนตรงนั้นเต็มที่มากเลย
ทำไมต้องเป็นริวเออ
ทำไมต้องเป็นน้องริวใช่ไหมคือหนูว่าจะเป็นคนที่เวลาทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบมี character ผู้ชายในหัว
เอ
เวลาเออ
เออ
อ
เลือกเลือกเลือกเพลง เอ็ม วี เองทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยคิดว่า เอ็ม วี เนี้ยหนูอยากได้ผู้ชายที่แบบเป็น vibe แบบ boyfriend มากๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนพอด้วยพล็อต
อ่า
เอ็ม วี ออกมามันมันมันไม่มีบทอะไรเลยอะค่ะมันคือแบบการเป็นธรรมชาติหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองให้พี่ๆที่ค่ายแบบติดต่อน้องไปน้องก็แบบยินดีมาเล่นให้คือ happy มาก
ช่วงนี้แปลว่าอินกับแฟนเด็กเหรอ
ขนาดทำ
หา
แบบแบบแฟนเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ
ไทยไทย
ทีมแล้วก็
ไทยหมาเด็ก
ไทยหมา
อ๋อ type
เนี้ย
เด็ก
หมาเด็กคือช่วงนี้เขาชอบ
เออ
type หมาเด็กกันไง
เออ
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็หนูโดนแซวมาแล้วบอกว่าสอง เอ็ม วี แล้วนะคะพี่ที่พี่เอาแบบหมาเด็กมาเล่น
อ่าใช่ใช่ใช่ก่อนนะ
<laughs> มีน้องพีมมาสู่ก่อนหน้าแล้วก็ค่อยมาเป็นน้องริวเพลงนี้อะไรเงี้ย
ใช่น้องพีมด้วยใช่ เออ
คือพูดตรงๆอยากได้คนที่โตกว่าเหมือนกันหรืออายุเท่ากันแต่ว่าใช้ไปแค่จะทุกคนแล้วคืออยู่มาสิบปีอ่ะใช้มาแบบ
เออ <laughs> หมดเยอะนะ
ใช่ทุกคนคือมาเล่นให้เยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เหมือนแบบพยายามนึกถึงเอ่อคนใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็น
เออ
เออแบบมีน้องๆขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเออไว้มันได้อะไรเงี้ยเราก็คือเลือก
ขนาดทำเป็นมีออกมาแฟนๆยังห่วงขนาดนี้แล้วตัวจริงของเราเขา
ทำไมนะคะ
ตัวจริงของเราเขาไม่แบบห่วงหนักกว่าแฟนเพลงหรอ
เออหล่อ
ก็ไม่นะคะก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยก็จริงๆจริงๆมันก็คืองานเนาะคืออย่างอิงทำงานก็รู้สึกว่าเออเราก็อย่างไปเล่นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นงานทางนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้
เออ เออ
ไม่ได้มีอะไรค่ะ
เออเห็นกระแสทวงคืนอิงไหมคะ
อย่างกระแสการทวงคืน
เห็นค่ะ มีบางคนมาเมนว่าแฟนให้มาตามเอ้ยแฟน
โอ๊ย
เออ
แฟนให้มาทวงคืนคุณอิงค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
คือไม่ใช่ว่าคุณผู้ชายมาเมนคือคุณผู้ชายใช้คุณผู้หญิงมาเมนแล้วอะไรอย่างเงี้
ถึงนั้น
เออ
ยคือเยอะมากแล้วก็พี่ภูมิกับอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่งไปทานข้าวด้วยกันมาเขาก็บอกว่าฉันไม่เคยทำ เอ็ม วี แล้วโดนแห่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็มองเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าทุกคนอ่ะเขาแบบห่วงเราขนาดนี้ใช่ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
เออ เออ เพลงหน้ากลับไปอกหักแล้วมั้ย
เพลงหน้าเหรอคะเออเดี๋ยวรอดู
เราเราเรามีงงว่าแต่สิบปีทำไมเพิ่งมีเพลงรักเพลงแรกเพลงเดียว
หนูก็งง คือเอาจริงๆหนูว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะมากกว่าก่อนหน้านี้หนูทำเพลงอกหักมาเพลงแอบรักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพยายามจะเขียนเพลงรักมาสักพักแล้วแต่ว่า เอออิงกับพี่แทนกับพี่ข้าวเนี่ยก็เหมือนยังไม่เจอจุดที่มันพอดีกับตัวอิงอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีค่ะจนกระทั่งเพลงนี้รู้สึกว่าอัลบั้มนี้ยังไงก็ต้องมี
เออ
เออ
ยังไงก็ต้องมีจริงๆเลยค่ะแล้วก็เลยคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาก็คือฝากใจค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เข้ากับเราเพราะเราก็ ถ้ามีความรักเราก็จะพูดประมาณนี้แหละอะไรเงี้ยกับคนที่เรารักอะไรค่ะก็เลยเป็นเพลงนี้
แสดงว่าแต่งจากประสบการณ์จริง
ทุกเพลงแต่งจากประสบการณ์จริงเออ
ไอ้ตัวจริงไม่ตัวจริงอิงเป็นคนข้างรักเหรอ
อ่ะก็ข้างนะ
เออ อย่างนี้เราติดใจ
มีหน้าถ่ายเอา
อ่ะ
ติดใจเพลงรักเลยไหมคะเพราะความคลั่งรักมันอาจจะต้องต่อเนื่องหรือเปล่าพี่
อ๋อ
เออแต่ต้องเพลงนี้ capture
เดี๋ยวเขาจะมาทวงคืนหนูกันไม่หยุดนะสิ
เออนั่นน่ะสิ
หนูลงโปสเตอร์คอนเสิร์ตหนูไปสิบปีเขาถามว่าพระเอก เอ็ม วี มาไหม เขาบอกว่าเสื้อเขียวห้ามมานะ
อ๋อมีดักคอไว้เลยเหรอ
มีดักคอเลยหนูก็เลยไปเมนว่าหนูชวนพระเอก เอ็ม วี ทุกเพลงมาเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าจะทำลายใจกันไปถึงไหนอย่างเงี้ย
มองพี่ขำๆนะพี่เนาะ
แล้วเป็นเพลง เป็นเพลงรักที่ร้องยากไหมคะเพราะว่าเสียงเสียงสูงมากเลย
ละยากมากค่ะ สูงมากค่ะใช่จริงๆเพลงนี้หนูอัดตอนช่วงถ่ายวันทองค่ะแล้วก็แบบเสียงหายไปช่วงนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบว่าจริงๆนัดนัดวันหนึ่งแล้วแล้วก็ cancel พี่แทนบอกว่าพี่แทนอิงไม่มีเสียงเลยแล้วก็ต้องมาอัดอีกวันอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะอยากทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
แต่ละเพลง challenge คีย์ตัวเองไปเรื่อยๆมาคีย์นี้ต้องเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละเพลงนะ
ใช่หนูโดน challenge ไปเรื่อยๆเหมือนกันก็ challenge ตัวเองแล้วก็ challenge พี่ๆนักดนตรีด้วยอะไรเงี้ยคือเวลาแต่ละเพลงที่ทำกันอะไรเงี้ยค่ะพอมาเล่นสดจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นอีก feel นึงหมดเลยแล้วก็ก็ทำให้แบบมันส่งถึงคนดูมากกว่าถ้าเราแบบว่าร้องถึงอะไรเงี้ย
เออฝากเพลงรักไว้ก่อนฝากเพลงนี้
อ่ะ
ฝากใจเนาะ
ให้เราหน่อยเออฝาก
ฝากใจ
ใช่ค่ะฝากเพลงฝากใจด้วยนะคะทุกคนนะคะก็เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอิงนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงรักเพลงแรกของ INK WARUNTORN ค่ะเพลงที่ทุกคนรอคอย
หรอ
มานานมาก
ถามยัง
จริงๆทุกคนอะรอคอยจริงๆคือแต่
เราคอยทวงคืนเงี้ยเหรอ
เออ
ก่อนชอบบอกว่าเมื่อไหร่จะสมหวังเมื่อไหร่สมหวังนี่ไงสมหวังแล้วค่ะเพลงนี้เออ
เป็นไงล่ะ
ไปฟังกันเยอะๆนะคะไปดู เอ็ม วี ทาง YouTube นะคะแล้วก็ฝากแชร์กันเยอะๆนะคะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปทวงคืนนะคะ
เอ อ
เอ็นดูกันก่อนขอบคุณค่ะ
จ๋า
ถามเรื่องนึงค่ะ
ถามถึงงานหนัก
ผลงานแสดง
วันทองหรือว่าถ่ายปิดกล้องเสร็จแล้ว
อาวันทอง ปิดกล้องแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากนี่คือ
อืม